มาคิดกันมา
มา มาฟังกันมา
มาดูกันมา
ชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมาคิดสนุกด้วยกันชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมามาเล่นด้วยกันชวนเพื่อนๆของเธอและชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง สวัสดีค่ะทุกๆคนรายการคิดสนุกมาแล้วค่ะวันนี้พี่ป้อนมากับ
น้ำแย่ค่ะ น้องเพลินค่ะ
พวกเราจะชวนเด็กๆทุกๆคนคิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเรากันค่ะ มา
1 2 3 4 B O D Y
B O D Y
B O D Y
Body ร่างกายของเรา
B O D
B O D
B O D
Body ร่างกายของเรา
B O
B O
B O
Body ร่างกายของเรา
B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 ody ร่างกายของเรา Body ร่างกายของเรา แล้ววันนี้นะคะในรายการคิดสนุกของพวกเราพี่ฟอนจะชวนเด็กๆคิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเราในสิ่งที่เด็กๆทำทุกวันทำอะไรกันบ้างทุกวันคะ
แปรงฟัน
แปรงฟัน
ล้างหน้า
ล้างหน้า สิ่งที่เราจะคิดสนุกกันในวันนี้ ต้องเกิดขึ้นในห้องน้ำ มีอะไรได้บ้าง หรือ
ฉี่
ใช่แล้วค่ะวันนี้พี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนรู้จักกับระบบขับถ่ายปัสสาวะของร่างกายเราเคยสงสัยไหมว่าน้ำมันมายังไง
เคยสงสัยค่ะ
แล้วอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกๆคนคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่าว่าระบบขับถ่ายปัสสาวะของร่างกายเราทำงานยังไง
ระบบขับถ่ายปัสสาวะ เด็กๆรู้กันไหมว่าร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำเยอะมาก ประมาณ 60-70% ของน้ำหนักตัวเราคือน้ำ เราจึงต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติ ถ้าเด็กๆดื่มน้ำไม่เพียงพออาจจะทำให้รู้สึกมึนงงไม่สบายได้ เมื่อเราดื่มน้ำเข้าไปก็ต้องมีน้ำออกมาจากร่างกายหลักๆเลยคือออกทางน้ำปัสสาวะหรือที่เด็กๆเรียกว่าฉี่นั่นเอง น้ำปัสสาวะของเราเริ่มต้นที่ไต มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่วเหลือง มีสองข้าง ขนาดประมาณกำมือของเรา อยู่บริเวณเอวใต้ซี่โครงค่อนไปทางด้านหลัง ในไตของเราจะมีหน่วยไตนับล้านหน่วยที่ทำหน้าที่กรองเลือดของเรา เพื่อเอาของเสียต่างๆและน้ำส่วนเกินที่อยู่ในเลือดออกมา นี่แหละคือน้ำปัสสาวะ จากหน่วยไต น้ำปัสสาวะจะเคลื่อนที่ไหลมารวมกันที่กรวยไตก่อน จากนั้นน้ำปัสสาวะในไตทั้งสองข้างของเราจะเคลื่อนที่ผ่านท่อไตมารวมกันที่กระเพาะปัสสาวะ เมื่อมีน้ำอยู่ในกระเพาะปัสสาวะระดับหนึ่ง ระบบประสาทในร่างกายจะส่งสัญญาณไปที่สมองทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะ หรือที่เด็กๆพูดกันว่าปวดฉี่ปวดฉี่ เวลานี้แหละที่เราต้องไปเข้าห้องน้ำเพื่อเอาน้ำปัสสาวะออกทางท่อปัสสาวะ หรือฉี่ออกมานั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่าสีของปัสสาวะที่เด็กๆฉี่ออกมา สามารถบอกได้ว่าเราดื่มน้ำเพียงพอหรือไม่ ถ้าฉี่ของเด็กๆมีสีเหลืองอ่อนๆ แสดงว่าเด็กๆดื่มน้ำได้เพียงพอ แต่ถ้าฉี่ของเด็กๆมีสีเหลืองเข้มมากๆ แสดงว่าเด็กๆดื่มน้ำไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นอย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆ เพื่อร่างกายของเด็กๆนะ
พวกเราก็ได้รู้แล้วว่าระบบขับถ่ายปัสสาวะของร่างกายเราเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ พี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาสนุกกับเกม
ลำเลียงน้ำ
นี่พี่ฟอนเตรียมเกมมาให้แล้วอยู่ตรงนี้เลยไหนบอกเพื่อนๆหน่อยว่ามีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัว
9 ตัว
1 2
3 4 5 6 7 8 9
ตัวเลขทั้ง 9 ตัวนี้นะคะเด็กๆแต่ละคนจะได้จับฉลากแค่ 4 ตัวค่ะ แล้วเราก็จะทำการต่อท่อเพื่อลำเลียงน้ำ งั้นใครเล่นก่อนดี
หนูค่ะ
โอเคเลย งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมลำเลียงน้ำด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากชดูน จับฉลาก 4 อัน 1 2เอามาช่วยเพื่อนดูหน่อยแล้วว่าเพื่อนได้อะไร 3 แล้วก็ 4 โอเค เลขแรกก็คือ
1
1 เลขที่ 2 คือเลขอะไร
4
4 แล้วก็
7
7 6 ค่ะ ได้เลขทั้ง 4 เลขแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวให้น้องอัญญา เริ่มลำเลียงน้ำกันเลย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ลุยเลย เริ่มจากเลขอะไรก่อนดี
1
1เหรอ ติดแน่นๆนะคะ เลขที่2จำได้ไหมเลขอะไร
4
4โอ้โห ลำเลียงน้ำจาก1มา4แล้วจาก4ไปไหนต่อนะ
4ไป6
4ไป6ต้องปิดฝาให้แน่นนะคะไม่งั้นน้ำจะหกได้ ถึงไหมถึงไหม
มันจะถึง
น่าจะถึงอยู่แล้ว6ไปไหนต่อจำได้ไหม6ไป7
7
1 4 6แล้วก็มาที่7แล้วก็อย่าลืมต่อ7มาที่ถังน้ำนี้ด้วยนะ
มันจะไปถึง
ใส่ให้ลงใส่ให้ลง และพี่ฟอนก็จะเป็นคนเทน้ำให้ลำเลียงลงไปดูที่ถังนะว่ามันจะสำเร็จไหม
ถึงไหม
เอาแล้วนะ พี่ฟอนจะเทแล้วนะ
ค่ะ สำเร็จสำเร็จแล้ว
แอบจับไว้ให้หน่อย
เร็ว
ช่วยจับท่อหน่อยเร็ว บนข้างบนเบอร์7เบอร์7ท่อตรงเบอร์7ช่วยกัน ช่วยกันแล้วก็ ไปต่อไปต่อไปต่อ และน้องอัญญาก็ลำเลียงน้ำสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
สำเร็จค่ะ ต่อไป คราวนี้เป็นตาของใคร
ตาของน้องเพน
เพลินพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลำเลียงน้ำกับน้องเพลินกันเลยค่ะ เริ่มจากจับฉลาก4ใบกันเลยค่ะดูสิว่าน้องจะได้เลขอะไรบ้าง อันแรกคือเลข2อันที่2คือเลข
3เว้ยมันเรียงเลย2
3
3เรียง
อีก2ใบค่ะอีก 2 ใบ
เว้ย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  4
<laughs> 8และ ใบสุดท้าย
5
5เพราะฉะนั้นมีเลข
2 3
2 3 5แล้วก็
5 8
8ต้องเริ่มจากอันที่สูงที่สุด
2 3 2
2ถึงไหมคะ
ถึงค่ะ
เก่งมากเลย พอเสร็จแล้ว2ไป3ค่ะ กำลังดีมาก2ไป3 3ไปไหนต่อจำได้ไหม
ไปห้า
ไป ห้า
3ไป5ติ๊กตอกติ๊กตอก ตื่นเต้นแทนมากเลยค่ะ3ไป5ถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วจาก5ก็มาที่
8
8อยู่ไหน5อยู่ไหน ลำเลียงดีๆนะคะ แล้วก็จาก8มาที่ถังสุดท้ายด้วยค่ะ ดึงดึง
เดี๋ยวเปียก
ใช่ และเดี๋ยวพี่ฟอนจะเป็นคนเทน้ำให้ พร้อมลำเลียงน้ำหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฟอนจะเป็นคนเทน้ำ ให้ลำเลียงน้ำแล้วนะมาดูผลงานตัวเองนะ ดู
ว้ายเฮ้ย
ไปไหมไปไหม
ไปไหนแล้ววะ
ไหลหรือยังคะ
มันไม่น่าไปนะ
ไปหรือยังไปหรือยังนี่
ดูมันมาเรื่อยๆมันเร็วมากเลย
เป็นยังไงบ้างคะการลำเลียงน้ำสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
สำเร็จ
เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆคะตอนนี้พี่ฟอนมีข้อสงสัยมากเลยพี่ฟอนสงสัยว่าทำไมคนเราถึงต้องฉี่ ไม่ฉี่ได้ไหมอ่ะอยากเล่นกับเพื่อนๆเยอะๆ ได้ไหม
ไม่ได้
จริงเหรอ
จริง
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราอั้นฉี่ไว้เดี๋ยวฉี่เราไหลตอนที่เราเล่นอยู่เดี๋ยวฉี่เราไหลเราก็จะไม่เข้าห้องน้ำไม่ทัน
จริงเหรอ
จริง
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่เพื่อความชัวร์นะคะเมื่อเรามีข้อสงสัยเราไปถามคุณหมอแอมกันค่ะ
เด็กๆสงสัยหมอแอมตอบให้ค่ะ
ทำไมเราต้องฉี่ กลั้นฉี่ได้ไหมคะ
ใครชอบอั้นฉี่ไม่ดีนะคะเด็กๆมันอันตรายกับร่างกายเราได้นะ เพราะว่าการฉี่ของคนเรานะคะมันเป็นการขับของเสียออกมาจากร่างกายค่ะขับทั้งน้ำส่วนเกินขับทั้งเกลือแร่ยูเรียหรือสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการแล้วออกมานอกจากนี้นะคะเวลาที่เราฉี่เนี่ยมันจะเป็นการชะล้างสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคที่อยู่บริเวณท่อปัสสาวะของคนเราออกมาเรื่อยๆด้วยค่ะซึ่งการชะล้างนี้นะคะมันจะช่วยควบคุมสมดุลแบคทีเรียในบริเวณนั้นไม่ให้เยอะเกินไปค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆอั้นฉี่นะคะอันแรกเลยเจ้าแบคทีเรียเหล่านี้มันก็จะค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้ค่ะแล้วรู้ไหมว่าเวลาที่เราติดเชื้อตรงทางเดินปัสสาวะนะ ทรมานมากเลยค่ะเด็กๆ ฉี่ก็จะแสบ เวลาไม่ปวดฉี่ก็จะแสบ คือแสบทั้งตอนฉี่แล้วก็ตอนปวดเลยนะคะ เด็กๆ นอกจากนี้ก็ทำให้เราเนี่ยฉี่ไม่ออกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนไหนไม่อยากติดเชื้อนะคะ อย่าอั้นฉี่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละวันเด็กๆควรจะต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันค่ะ อย่ากินแต่น้ำอัดลม น้ำหวาน น้ำที่ไม่มีประโยชน์ทั้งหลาย ชากาแฟ โกโก้ อะไรใดๆเนี่ย พวกนี้มันไม่ค่อยดีกับร่างกายนะคะ พี่หมอแนะนำว่าควรจะต้องเป็นน้ำเปล่าดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเจ้าน้ำเปล่านี้นะคะ จะช่วยชะล้างของเสียได้ดี มีประโยชน์กับสุขภาพ มีประโยชน์กับไต แล้วที่สำคัญก็คือช่วยให้เราควบคุมสมดุลทางเดินปัสสาวะได้ ไม่ติดเชื้อ อย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆให้เพียงพอแต่ละวัน และอย่าอั้นฉี่ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอแอมที่มาให้คำตอบเรานะคะ
ใช่เลยค่ะ และสำหรับเด็กๆที่ดูรายการคิดสนุกแล้วอยากเล่นเกม
ลำเลียงน้ำค่ะ
เด็กๆสามารถประดิษฐ์ของเล่นได้เองค่ะ ไปดูวิธีทำกับพี่สโตนด้วยกันเลยค่ะ
วิธีประดิษฐ์เกมลำเลียงน้ำ ให้เด็กๆเตรียมขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วนำมาล้างให้สะอาดแบบนี้ครับ PP board หรือฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรก็ได้ครับ และชิ้นต่อไป ชิง นี่คือที่รัดสายไฟหรือ cable tie สายรัดอเนกประสงค์หน้าตาแบบนี้ครับ และอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเกมนี้ ท่อย่นยืดหดได้ เตรียมให้พร้อมนะครับเด็กๆ กรรไกรคัตเตอร์ใช้สำหรับตัด ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ และนี่คือโฟมยาง โดยจะใช้คู่กับดินสอในการวาดตัวเลขและลวดลายต่างๆนั่นเองครับ ชิ้นต่อไปเทปกาวแบบที่เปียกน้ำได้นะครับ ยังขาดอะไรอีกนะ อ๋อ เด็กๆจะใช้กะละมังก็ได้นะ หรือขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วขนาด 6 ลิตร แบบพี่สโตนก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำขวดพลาสติกมาตัดครึ่ง แล้วเก็บส่วนที่เป็นปากขวดไว้ใช้ครับ เด็กๆระวังพลาสติกบริเวณที่เราตัดไปด้วยนะครับ พี่สโตนแนะนำให้ใช้เทปกาวเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแบบนี้ครับ ทันทัน เรียบร้อย ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆเจาะรูที่ PP board หรือ Future Board ของเราครับ เด็กๆที่ยังใช้คัตเตอร์ไม่คล่อง ขั้นตอนนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เจาะเป็น 2 รูคู่กันไปแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปใช้ cable tie หรือที่รัดสายไฟสอดเข้าไปในรูที่เจาะไว้ทั้ง 2 รูเลยแบบนี้ครับ จากนั้นดึงกลับมาแล้วรัดเข้าด้วยกันเป็นวงกลม เสร็จแล้วนำขวดพลาสติกที่ตัดไว้เอามาลองใส่เลยครับ รัดให้แน่นอีกสักครั้ง จากนั้นใช้กรรไกรตัดสายรัดออกครับ เยี่ยม ได้เวลาตกแต่งกันแล้วนำโฟมยางมาเขียนตัวเลขจากนั้นให้ตัดออกมาแบบนี้ครับ ได้ตัวเลขแล้วติดที่ขวดให้เรียบร้อย 1 ขวด 1 เลขนะครับ ติดตัวเลข 1-9 ครบแล้วครับพี่สโตนก็ขอตกแต่งเพิ่มลวดลายหยดน้ำไปสักหน่อย ก่อนจะเล่นก็ต้องทำฉลากตัวเลขแล้วจับตัวเลขกันขึ้นมาดูได้ตัวเลขเท่าไหร่ก็จะต้องต่อท่อตามหมายเลขที่ได้รับให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วก็จะต้องลำเลียงน้ำผ่านท่อให้สำเร็จครับ ถ้าเด็กๆชอบเกมลำเลียงน้ำแล้วก็อย่าลืมไปประดิษฐ์เล่นกันดูที่บ้านนะครับ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่คิดกติกาและวิธีการเล่นเกมลำเลียงน้ำแบบใหม่ๆของตัวเองก็ได้นะลองดูสิ
เด็กๆ คะพวกเราก็ได้คิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเราในเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปได้ไปสนุกกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวผ่านใครนะ
Number Gang
ใช่แล้วค่ะ ไปพบกับ Number Gang ด้วยกันเลย
ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Number Gang คะ
เลขประจำวันนี้
คือเลขอะไรคะ
งั้นนับทีละ7นะคะ
7 14 21 28 35 42 49 56 63 70 77เลข77
เด็กๆคิดถึง
อะไร หนูนึกถึง7คูณ11ค่ะ7คูณ11เท่ากับ77ค่ะ
หนูนึกถึงสามเหลี่ยมค่ะ ถ้าเอาเลข7มาชนกันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ
เลข 77 ที่รายการคิดสนุกอยากให้เด็กๆคิดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ 77 ที่เป็นจำนวนจังหวัดของประเทศไทยค่ะ พี่ฟอนอยากให้เด็กๆทุกๆคนรู้จักทั้ง 77 จังหวัดของประเทศไทย เพราะเราเป็นคนไทยค่ะ เด็กๆอาจจะดูจากแผนที่ แล้วก็ดูจังหวัดใกล้เคียงที่เด็กๆรู้จักก็จะช่วยให้จำได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้ววันนี้นะคะ สมาชิกคิดสนุกค่ะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ พวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ที่นี่ ที่ช่อง ALTV ช่องดิจิตอลหมายเลข
4
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก